สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามา unbox นาฬิกาจาก Citizen กันนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเราลอง ไปดูกันนะครับ ตัวกล่องนอกก็รูปร่างหน้าตามาแบบนี้นะครับ ครับ ในกล่องก็จะมี warranty card คู่มือ เรามาดูนาฬิกากันดีกว่าครับ นาฬิการุ่นนี้เป็น Citizen นะครับ Tsuyosa นะครับ โมเดล number nj ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสาม ดับเบิลยู นะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ หน้าปัดเป็นสีรุ้งเหมือนเหมือนสะพานไบฟรอสต์เลยครับ นะครับ แล้วก็จะมีช่องวันที่พร้อมไซคลอปนะครับ ตัวรุ่น Tsuyosa เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีหน้าตาออกมาหลากหลายแบบมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างพิเศษ กว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าหน้าปัดเนี่ย ก็จะใช้เป็น ลายสีรุ้งสานมาแบบนี้นะครับ รวมไปถึงตัว marker เองแต่ละ marker เนี่ยก็จะมีสีไล่เฉดกันไปในแต่ละ marker ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพ close up ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนาฬิกา Tsuyosa รุ่นนี้เนี่ย สามารถกันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตัวเม็ดมะยมเป็น push pull crown เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีขันเกลียวอะไร แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ออกมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับ ก็เม็ดมะยมเนี่ยก็ยังซ่อนมิดชิดแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะเพราะ feedback จากลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ก็คือว่าเวลาขึ้นลาหรือเวลาตั้งค่าเนี่ย มันค่อนข้างยากมากเลยครับ เพราะว่าเม็ดมะยมเนี่ยมันซ่อน แล้วด้านหลังเนี่ย ตัวนาฬิกาเป็นแบบนี้ นะครับเวลาเราจะเอาเม็ดมะยมออกมาเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้เล็บนะครับ อย่าเอาเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ รุ่นหลังๆทาง Citizen เองเขาก็เลยทำเม็ดมะยมให้ยืดออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้ในความสะดวกนะครับในการ ปรับตั้งเวลานะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องความสวยงามผมว่าซ่อนเม็ดมะยมไปแบบนี้ผมว่าดูเท่กว่าดูสวยกว่านะครับ ตัวสายก็คล้ายๆ President เลยครับเป็นข้อเดียวแล้วก็เป็นกึ่ง Integrate Bracelet ด้วย นะครับก็คือเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาไปเลย นะครับข้อกลางขัดเงาด้านข้างขัดด้านมานะครับทำให้ดูมีความหรูหราสวยงามนะครับ ตัวนี้เครื่องจะสำรองพลังงานได้ สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีรูมให้มาค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยว ผมจะ ตัดไปที่การเทสรูมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สายน้ำก็ชัดเจนนะครับ สีเขียวสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเวลาอยู่บนข้อมือ หกจุดห้า แล้วเนี่ย จะประมาณไหนนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนาฬิกาก็จะขนาดเหมาะสมกับข้อมือคนทั่วไปนะครับ ชายไทยทั่วไป ใส่ได้เลยนะครับ เล่นแสงดีมากนะครับ ตัวเรือนหรูหรานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนาฬิการุ่นนี้ก็สามารถซื้อได้ตามร้านนาฬิกาหรือบนห้างทั่วไปได้เลยนะครับ หรือจะเป็นออนไลน์ก็มีขายนะครับ ในราคาที่มีส่วนลดพิเศษให้กันเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ผมก็จะมีนาฬิการุ่นแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ